สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับผู้ที่สนใจในการทำเงินบนอินเทอร์เน็ตทุกๆท่าน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาช่องทางการทำรายได้จากอินเทอร์เน็ต ที่จะเป็นอาชีพเสริม หรือแม้กระทั่งรายได้เสริมอยู่แล้วก็ ผมบอกได้เลยนะครับว่า คุณมาถูกที่แล้วครับ ที่นี่แหละ ใช่เลย นี่คือธุรกิจออนไลน์ที่คุณสามารถทำที่ไหน และเมื่อไหร่ก็ได้ ตามที่คุณต้องการเลยครับ โดยมันจะไม่กระทบกับงานประจำหรือแม้กระทั่งกับการเรียนหนังสือของคุณก็ตาม การทำธุรกิจออนไลน์ในระบบของเรานั้น เป็นสุดยอดนวัตกรรมทางธุรกิจ ที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการสร้างรายได้ตั้งแต่หลักหมื่น ไปจนถึงหลักแสน แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ เมื่อคิดอยากจะทำธุรกิจออนไลน์ก็คือ กลัวว่าจะต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเป็นหมื่นๆ แต่ผลตอบแทนที่ได้กลับมา มันช่างแสนจะน้อยนิดเหลือเกิน หรือบางที่ก็บอกว่าเป็นการทำงานผ่านเน็ต แต่พอเอาเข้าจริง ๆ ก็ให้เราไปขายสินค้าอาหารเสริมซะงั้น ขายสินค้าอย่างเดียวไม่พอนะครับ จะต้องนัดให้เราไปอบรมนอกสถานที่ เสียทั้งค่าเดินทาง ค่าเข้าร่วมสัมมนาอีก ทั้งหมดนี้แหละครับ ล้วนเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ทั้งสิ้น ถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณจะได้ศึกษาข้อเท็จจริง และได้เปิดรับมุมมองใหม่ๆ เพื่อให้คุณนะครับ ได้เห็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณเอง ด้วยแนวทางการทำงานของเรา คุณไม่จำเป็นจะต้องไปขายสินค้า หรือจะต้องไปตื้อไปง้อใครทั้งสิ้น ขอเพียงแค่คุณมีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต แล้วหลังจากนั้นคุณก็เข้ามาเรียนรู้วิธีการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ จากระบบของเรา ด้วยขั้นตอนง่ายๆครับ เป็น step 1 2 3 อีกทั้งคุณยังมีที่ปรึกษามืออาชีพ ที่จะคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด เพื่อทำให้ธุรกิจออนไลน์ของคุณ เติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด เพียงเท่านี้คุณก็สามารถสร้างธุรกิจออนไลน์ที่มันจะทำเงินให้กับคุณไปตลอด แม้กระทั่งในยามที่คุณหลับก็ตาม เอาละครับ หลังจากนี้หากเพื่อนๆสนใจที่จะเริ่มต้นสร้างธุรกิจของตัวเองแล้วก็ เพื่อนๆสามารถคลิกที่ปุ่มขอรับข้อมูลเพิ่มเติม ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วระบบก็จะพาเพื่อนๆไปที่แบบฟอร์มลงทะเบียนเอง หลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถลงทะเบียนเข้าไปศึกษาข้อมูลจากในระบบของเราได้เลยครับอ๋อผมลืมบอกไป การลงทะเบียนที่แบบฟอร์มในขั้นตอนหลังจากนี้ เป็นแค่การลงทะเบียนเพื่อขอรับข้อมูลเพิ่มเติมเท่านั้นนะครับ ยังไม่ใช่การสมัครเข้าไปเริ่มต้นธุรกิจแต่อย่างใด แต่เป็นการเข้าไปศึกษาระบบก่อนว่ามันเป็นยังไง และหากเพื่อนๆพอใจก็สามารถเริ่มต้นได้ทันที ตามที่ระบบแนะนำได้เลย หวังว่าคงจะได้พบกันอีกนะครับ สวัสดีครับ